ถึงช่วงของรู้ทันน้ำนะคะ การทำฝนหลวงนอกจากจะเป็นภารกิจของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วค่ะ วันนี้ทางกองทัพอากาศเองก็ได้ปรับเปลี่ยนภารกิจกำลังพล เพื่อสนับสนุนการทำฝนหลวงด้วย เพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้งให้กับประชาชน ติดตามได้ในรู้ทันน้ำค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันในรู้ทันน้ำทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ นอกจากการทำฝายชะลอน้ำและการจัดสรรน้ำให้กับประชาชนอย่างเท่าเทียมกันแล้ว วันนี้ทหารอากาศก็เตรียมความพร้อมที่จะช่วยเหลือประชาชนเพื่อแก้ปัญหาภัยแล้งด้วยค่ะ โดยพลอากาศเอกประจินจั่นตองผู้บัญชาการทหารอากาศบอกนะคะว่าขณะนี้กองทัพอากาศมีความพร้อมในการช่วยเหลือประชาชนในบริเวณภาคใต้ตอนบนภาคอีสานและภาคเหนือตอนล่างเพื่อแก้ปัญหาวิกฤตภัยแล้งโดยเตรียมเครื่องบินสำหรับการทำฝนหลวงจำนวน สิบสอง เครื่องประจำฐานปฏิบัติการฝนหลวงประกอบด้วยฐานปฏิบัติการฝนหลวงกองบินหนึ่งจังหวัดนครราชสีมาฐานปฏิบัติการฝนหลวงกองบิน สี่สิบเอ็ด จังหวัดเชียงใหม่และฐานปฏิบัติการฝนหลวงกองบิน เจ็ด จังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมเจ้าหน้าที่และอุปกรณ์สนับสนุนจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รถบรรทุกสำหรับบริจาคน้ำในพื้นที่ทุรกันดารรวมทั้งน้ำดื่มสำเร็จรูปสำหรับบางพื้นที่ที่ประสบภัยแล้งรุนแรงประชาชนขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคกองทัพอากาศจะร่วมกับภาคเอกชนนำรถผลิตน้ำเคลื่อนที่เข้าไปบริการในพื้นที่เป้าหมายซึ่งที่ผ่านมากองทัพอากาศก็ได้ร่วมกับสำนักฝนหลวงและการบินเกษตรเพื่อนำเครื่องบินขึ้นทำฝนเทียมในแต่ละพื้นที่ค่ะทั้งนี้ก็เพื่อปรับเปลี่ยนภารกิจของทหารอากาศที่มีกำลังพลมากให้ออกช่วยเหลือประชาชนและเป็นไปตามนโยบายของกองทัพด้วยค่ะ สารคดีสั้นหนึ่งน้ำใจเดียวในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูแนวทางตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกันค่ะ
ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี เริ่มก่อตั้งตามพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ โดยมีพระราชดำริแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีว่า ให้พิจารณาพื้นที่ที่เหมาะสมจะทำโครงการพัฒนาด้านอาชีพการประมงและการเกษตรในเขตพื้นที่ดินชายฝั่งทะเลจันทบุรี พร้อมกันนี้ พระองค์ทรงพระราชทานเงินที่ราษฎรจังหวัดจันทบุรีได้ร่วมทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโดยเสด็จพระราชกุศลในโอกาสดังกล่าวเป็นทุนริเริ่มดำเนินการ อ่าวคุ้งกระเบนเป็นพื้นที่ซึ่งมีสภาพเป็นดินเค็มเพราะน้ำทะเลท่วมถึงและเกิดการเสื่อมโทรมของป่าชายเลนครอบคลุม สิบหก หมู่บ้านในอำเภอนายายอามและอำเภอท่าใหม่ รวมกว่า สี่หมื่นหกพัน ไร่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทานพระราชดำริให้หลายหน่วยงานทำการศึกษาทดลองค้นคว้าและปรับปรุงสภาพแวดล้อมด้านการประมงชายฝั่ง พร้อมอนุรักษ์ทรัพยากรป่าชายเลนในลักษณะสหวิทยาการ โดยรักษาสภาพป่าชายเลนส่งเสริมการปลูกพืชและทำประมงเลี้ยงสัตว์น้ำที่สำคัญหลากหลายชนิดโดยเฉพาะการเลี้ยงกุ้งเพื่อสร้างรายได้และเสริมอาชีพของราษฎรให้มีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน
ตามติดสถานการณ์น้ำกับสบอชในวันนี้เรายังคงติดตามปัญหารวมถึงแนวทางแก้ภัยแล้งในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันต่อค่ะ
บริเวณที่เรายืนอยู่เป็นจุดสำคัญที่ทางการประปาส่วนภูมิภาคได้มาตั้งสถานีสูบน้ำเพื่อสูบน้ำไปผลิตน้ำ บริการให้แก่พี่น้องชาวอำเภอศรีบุญเรือง จำนวน หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ หลังคาเรือนนะครับแต่ขณะนี้ปีนี้น้ำแล้งไวกว่าปกติสภาพเป็นสันดอนเดินข้ามได้ต้องเรียนว่าขณะนี้การประปาส่วนภูมิภาคอำเภอศรีบุญเรือง ไม่มีน้ำดิบที่จะผลิตน้ำประปาเพื่อไปแจกจ่ายให้แก่พี่น้องชาวอำเภอศรีบุญเรืองกำลังผลิตขณะนี้ลดลงโดยลำดับขณะนี้ลดเหลือเพียงกำลังผลิตประมาณวันละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่เราสามารถจะผลิตได้และมีแนวโน้มที่จะลดต่ำลงเรื่อยๆ ขณะนี้ทางจังหวัดหนองบัวลำพูร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำพูและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในพื้นที่ได้ประสานงานจากส่วนกลางนะครับ ได้นำรถ สูบน้ำระยะไกลของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเข้ามาในพื้นที่และจะสูบน้ำจากแหล่งน้ำอีกแหล่งน้ำหนึ่งนะครับมาเพื่อให้บริการกับพี่น้องชาวอำเภอศรีบุญเรือง
สำหรับคุณผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออย่างต้องเตรียมตัวรับกับสถานการณ์ให้พร้อมด้วยนะคะเพราะจะได้วางแผนในการทำการเกษตรได้ถูกต้องด้วยค่ะรู้ทันน้ำวันนี้สวัสดีค่ะ